เรียนคณะกรรมการการประเมินวิทยฐานะในระบบ DPA ที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสาวนรินทร นามเมือง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชา วิทยาศาสตร์กายภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 5 รายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษากาญจนบุรี เสนอขอมี หรือเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี บริบททั่วไปของโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 แผนการเรียน English Program ห้องเรียนพิเศษ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม หรือ SMTE ห้องเรียนพิเศษศักยภาพทางคณิตศาสตร์ ห้องเรียนศักยภาพทางวิทยาศาสตร์ ห้องเรียนวิทยาการคอมพิวเตอร์ ห้องเรียนเตรียมแพทย์และวิทยาศาสตร์สุขภาพ ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ ห้องเรียนเพชรกาญจนา ห้องเรียนไทยสังคม ห้องเรียนคอมพิวเตอร์กราฟิก ห้องเรียนภาษา ซึ่งประกอบไปด้วย ภาษาอังกฤษ ภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน ภาษาสเปน และภาษาพม่า จากการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ได้มีการพบปะพูดคุยถึงสภาพปัญหาของผู้เรียน โดยจากการเรียนในชั่วโมงที่ผ่านมา พบว่านักเรียนขาดความกระตือรือร้นในการเรียน ขาดความเอาใจใส่ นักเรียนไม่มีพื้นฐานเนื้อหาที่เรียน นักเรียนไม่มีสมาธิในการเรียน จึงทำให้ผลการเรียนรู้ของนักเรียนอยู่ในระดับต่ำ ดังนั้นครูจึงได้มีการนำเอาการสอนในรูปแบบของ Active Learning มาใช้ เนื่องจากการเรียนการสอนรูปแบบ Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมที่เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ ยกตัวอย่างเช่น การวิเคราะห์ การสังเคราะห์ การระดมสมอง การแลกเปลี่ยนความคิด และการทำกรณีศึกษา โดยครูผู้สอนลดบทบาทของตนเองในการถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้เรียนในเรื่องของการบรรยายให้น้อยลง และเพิ่มบทบาทในการกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมต่างๆ ครูให้คำแนะนำและคอยช่วยเหลือ ครูเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความคิดเห็น รวมถึงช่วยจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการเรียนรู้ จากรูปแบบการเรียนการสอนที่กล่าวมาข้างต้น จึงได้นำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังต่อไปนี้คือ ด้านความรู้ นักเรียนสามารถอธิบายปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หรืออุตสาหกรรมได้ ด้านทักษะกระบวนการ นักเรียนนำเสนอปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หรืออุตสาหกรรมได้ถูกต้องและเหมาะสม ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์ นักเรียนมีความมุ่งมั่นในการทำงาน ใฝ่เรียนรู้ ขั้นตอนการจัดการเรียนรู้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูได้ใช้แอปพลิเคชัน Kahoot มาใช้ในการทบทวนความรู้เดิม เพื่อกระตุ้นให้นักเรียนมีความอยากเรียนรู้ในชั่วโมงของการเรียนรู้ โดยมีข้อคำถามทั้งหมด 5 ข้อ ครูมีการเสริมแรงให้กับผู้เรียน โดยการบวกคะแนนให้กับนักเรียนที่มีคะแนนสูงสุด และในข้อคำถามใดที่มีนักเรียนตอบผิดจำนวนมาก ครูได้มีการนำข้อคำถามนั้นออกมาพูดเฉลยเพื่อให้ความกระจ่างกับนักเรียน ขั้นสำรวจและค้นหา ครูได้ให้นักเรียนทำการดูคลิปวิดีโอ พร้อมสังเกตและระบุสิ่งที่นักเรียนเห็นในคลิปวิดีโอมีอะไรบ้าง มีความแตกต่างยังไง ครูใช้คำถาม และกระตุ้นให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการทดลองในคลิปวิดีโอที่เกิดขึ้น เพื่อเชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้เรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี จากนั้นครูให้นักเรียนแบ่งกลุ่ม กลุ่มละ 3-4 คน ปฏิบัติกิจกรรม สืบค้นปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หรือในอุตสาหกรรม ว่ามีปัจจัยใดบ้าง พร้อมทั้งสรุปองค์ความรู้ที่ได้ เพื่อนำมาสร้างเป็นแผนผังความคิด และนำเสนอหน้าชั้นเรียน ขั้นอธิบาย ครูได้ทำการสุ่มตัวแทนนักเรียนหนึ่งกลุ่ม ออกมานำเสนอแผนผังความคิดที่ได้ร่วมกันสรุปองค์ความรู้ นักเรียนออกมานำเสนอ จากนั้นครูได้ทำการถามนักเรียนกลุ่มที่เหลือว่า มีนักเรียนกลุ่มใดบ้าง ที่มีปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี แตกต่างไปจากนักเรียนกลุ่มที่ 1 โดยมีนักเรียนที่มีปัจจัยที่แตกต่าง ครูจึงให้นักเรียนกลุ่มที่มีปัจจัยที่แตกต่างออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน หลังจากนั้นครูและนักเรียนช่วยกันวิเคราะห์และสรุปร่วมกัน เนื่องจากเวลามีจำนวนจำกัด ครูจึงให้นักเรียนกลุ่มที่เหลือทำการอัดคลิปนำเสนอส่งช่องทางคลาสรูมของรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ ขั้นขยายความรู้ ครูได้ทำการทดสอบความรู้ความเข้าใจของนักเรียน โดยใช้ข้อคำถามเกี่ยวกับ ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี หลังจากนั้นครูได้ขอตัวแทนนักเรียนหนึ่งคนออกมาสรุปความรู้ที่ได้จากการทำกิจกรรม ว่านักเรียนได้รับความรู้มากน้อยเพียงใด พร้อมทั้งระบุว่านักเรียนสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง หลังจากนั้นครูมีการต่อยอดความรู้ในเนื้อหาที่เรียน โดยครูมอบหมายงานให้กับนักเรียนให้ไปศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีในชีวิตประจำวันที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของนักเรียนมาหนึ่งปัจจัย พร้อมทั้งทำสร้างออกมาในรูปแบบของแผนผังความคิด อัดคลิปวิดีโออธิบาย ส่งในช่องทางคลาสรูมของรายวิชาวิทยาศาสตร์กายภาพ เนื้อหาที่ศึกษาในวันนี้สามารถนำต่อยอดไปยังรายวิชาเคมี และการเข้าเรียนในระดับชั้นมหาลัยได้นั่นเองค่ะ การประเมินผลครูได้ให้นักเรียนทำการทดสอบ ความรู้หลังเรียน เรื่องปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี รูปแบบออนไลน์ ผ่าน Google Form ครูให้นักเรียนทำแบบประเมินตนเอง และแบบประเมินเพื่อน ครูทำการประเมินผลโดยสังเกตจากการตอบคำถาม การร่วมกันทำกิจกรรม การนำเสนอ และการทำกิจกรรมกลุ่ม ผลลัพธ์ที่ได้จากการเรียนรู้ เป็นไปตามจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง K P A โดยที่นักเรียนสามารถอธิบายปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี ที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หรืออุตสาหกรรมได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม นักเรียนมีความกระตือรือร้นมากขึ้น สังเกตได้จากคลิปวิดีโอ นักเรียนมีทักษะการนำเสนอและสื่อสารได้เป็นอย่างดี นักเรียนมีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น และสามารถแก้ปัญหาต่างๆ ขณะทำกิจกรรมได้ สิ่งที่ครูควรพัฒนาต่อไปคือ การนำวิธีการสอนรูปแบบของ Active Learning ไปใช้กับเนื้อหาและแอปพลิเคชันต่างๆ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ทั้งหมดที่นำเสนอ เป็นการนำเสนอวิดีทัศน์ แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมและรับฟังการนำเสนอ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ